สถาบันสักคิ้ว Song Pee Nong Beauty Center ที่บริหารงานโดยอาจารย์พี่หนูแหม่ม คุณเยาวมานทองใบใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การสักคิ้วโหงวเฮ้งเชิงลึก แก้คิ้ว ลบคิ้ว สักปากแก้ปากคล้ำ สักไรผม สักตอผม ต่อขนตาที่คร่ำวอดในวงการสักคิ้วกว่า สามสิบ ปี ล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับสื่อมวลชน พร้อมไขความลับสู่ความงามคัมภีร์แห่งศาสตร์มูเตลู มนตราแห่งความงาม และเปิดคลาสสอน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริม อยากมีวิชาติดตัว เพื่อต่อยอดในการสร้างรายได้ เปิดรับสมัครเรียนทุกวันสอนแบบตัวต่อตัว หรือเรียนแบบกลุ่ม เรียนจบแล้วเข้าสู่คลาสออนไลน์แบบเต็มรูปแบบได้ทบทวนตั้งแต่ อี พี แรก และมีอัปเดตเทคนิคใหม่ๆให้ฟรีตลอดชีพค่ะ สนใจสมัครเรียนหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage อาจารย์พี่หนูแหม่มสอนสักคิ้วลบคิ้วลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ค่ะ
ห้าสี่สามอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวทั้งสามท่านก่อนใหม่ดีกว่านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์พี่หนุ่มแหม่มค่ะ เจ้าของสถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พี่ไก่ค่ะ ผู้สอนของสถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พี่ขนุนค่ะ สถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปเป็น สิบ กว่าปี อันนี้คือพี่สาวนะคะ ที่ว่าในชื่อของ
ค่ะ
Song Pee Nong Beauty Center ก็คือเป็นชื่อของอาจารย์พี่หนุ่มแหม่มกับอาจารย์พี่ไก่
ค่ะ
ตั้งมาเป็น Song Pee Nong นะคะ เราทำในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมความงามค่ะ เราก็ต่อยอดในช่วงของที่งานคิ้วเข้ามาแรกๆเลยนะคะ เราก็มีโอกาสได้เรียนศึกษาทั้งในไทย ทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ เพื่อนำมาต่อยอดในเรื่องของงานสัก แล้วก็งานสอนด้วยค่ะ ถ้าจุดเด่นของเรานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการออกแบบให้ได้โหงวเฮ้ง ซึ่งโหงวเฮ้งเนี่ยมันจะออกแบบตามรูปหน้าของลูกค้า แล้วก็เขาเรียกว่าให้เกิดความสมดุลกัน ก็คือคิ้วที่เป็นในส่วนของมงกุฎของหน้าถูกไหมคะ ทำให้เกิดการ balance ระหว่างในส่วนของตา จมูก ปาก แล้วก็ช่วงหูสองข้าง เพราะว่าอวัยวะทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่เราสามารถจัดคิ้วให้ได้ความสมดุลได้ทั้งหมดเลย
เห็นบอกว่าศาสตร์ที่เรียนมาเนี่ยเราบินไปเรียนถึงเมืองนอกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีทั้งที่ต่างประเทศด้วย แล้วก็ที่ในไทยด้วยค่ะ ทางในไทยก็เรียนศาสตร์ของโหงวเฮ้ง แล้วก็ในเรื่องของเชิงลึก อันนี้เราเรียนเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมากเลยค่ะ บางท่านเนี่ยสักคิ้วไปแล้ว สักคิ้วไม่เท่ากัน ในความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่า อุ๊ย ทำไมสักไปแล้วรู้สึกว่า ไม่ดีเลย ทำอะไรก็ติดขัด มันก็มีเกิดการที่ว่ามาให้ทางเราแก้ให้ เราก็จะวิเคราะห์จากรูปหน้าว่าเราจะออกแบบตรงทิศทางส่วนไหนเพื่อให้โหงวเฮ้งที่เสียกลับมาให้มันดีขึ้นค่ะ ปีหน้านะคะ หรือว่าตอนนี้ที่เขาเรียกว่ายุคเก้าแล้ว ถ้าคนที่อยู่สายมูเตลูจะต้องทราบ ยุคเก้าก็คือเป็นในส่วนของเรื่องของดวงดาวด้วยนะคะ เราเอามาประมวลกันไม่ว่าจะเป็นในศาสตร์ของเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของตัวเลขนะคะ ที่เราเพิ่งไปไปเพิ่มเติมนะคะ ที่เราเริ่มไปเรียนเรื่องศาสตร์ของตัวเลขเข้ามา แล้วก็ในส่วนของจะมีในเรื่องของลายมือด้วยนะคะ ก็เหมือนเขาเรียกว่าเอาศาสตร์ผสมผสานกันเข้ามาเพื่อมาช่วยในเรื่องของการออกแบบทั้งหมด ทำให้งานนะคะ ออกมาแล้วเป็นรูปแบบที่เด่นชัดขึ้น คือเขาเรียกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจน
การออกแบบนะคะก็จะมีทรงแต่ละทรงไม่เหมือนกันนะคะเพราะรูปหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมคะมีรูปหน้าเอ่อรูปหน้าผอมรูปหน้าอ้วนรูปหน้ารูปไข่นะคะเราก็จะต้องออกแบบไปตามทรงรูปหน้าด้วยแล้วก็ดูโหงวเฮ้งค่ะ
เวอร์เนียด้วยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เป็นจุดทศนิยมด้วยเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีค่ะบางคนนี่เจอแบบจะจะเจอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็มีได้ได้โชคได้ลาภนะคะเอ่อได้เรื่องการงานการเงินความรักแต่ละคนต่างกันนะคะแต่ก็จะกลับมาบอกค่ะ
ค่ะ
คือที่หลักๆเลยเนี่ยของที่สถาบันเนี่ยอาจารย์จะดูแลค่อนข้างคือครอบครอบคลุมก็คือจะเป็นผู้สอนผู้สอนเป็นเอ่อเป็นเมนหลักแล้วก็จะมีอาจารย์พี่ขนุนเนี่ยช่วยอยู่ตลอดจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งมันเออวันเนี้ยท่านไม่ได้สะดวกมานะคะก็คืองานที่สอนเนี่ยคือก็สอนตั้งแต่งานเริ่มต้นก็คือจะมีรูปแบบทรงคิ้วต่างๆให้ลูกศิษย์แล้วก็จะมีเอ่อการสอบที่เราที่สอบนี่คือเราจะใช้หุ่นจริงนะคะในการสอบทำให้ลูกศิษย์มั่นใจในการสอบมากขึ้น
ผมตอบเลยค่ะเรื่องสี
ค่ะของเรานะคะสีของเราเป็นสีอย่างดีนะคะสีออร์แกนิกค่ะเอ่อคนท้องคนอะไรก็สามารถทำได้นะคะสีของเราเป็นสีนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยค่ะ
เรามียา
มี
เรามีตัวครีมช่วย
ชา
ใช่ตัวครีม
ค่ะ
ค่ะ
มี
ช่วย
มีครีมช่วยทา
ผลิตภัณฑ์ช่วยให้ผิวเนี่ยไม่เจ็บแล้วกันค่ะพูดง่ายๆไม่เจ็บแน่นอน
ถ้าคลาสเรียนของที่นี่นะคะ เราจะสอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ หมายความว่าคนที่ไม่เคยรู้ในเรื่องของงานศิลปะ เพราะว่าบางท่านจะกลัวว่า เอ๊ะ มาเรียนสักคิ้วจะต้องเป็นศิลปะไหม แต่ว่าไม่ต้องค่ะ เพราะเราสอนตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีเรื่องของงานศิลปะ ให้ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานในเรื่องของการออกแบบนะคะ การไล่สี การใช้เครื่องมือ อ่า ขอโทษค่ะ การใช้เครื่องมือนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่จะใช้ในเรื่องของการที่เรียนจบไปแล้วจะต้องไปต่อยอดในเรื่องของการเปิดร้าน ไปรับลูกค้า มีส่วนไหนบ้าง แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของชั้นผิวนะคะ หรือว่าเรียกว่า Anatomy เพราะว่าในการสักอะค่ะ เราจะต้องรู้จริงในเรื่องของชั้นผิวของลูกค้าด้วย ลูกค้ามีผิวเป็นประเภทไหน ผิวบาง ผิวผสม ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ทุกอย่างเราจะต้องทำออกมาให้ เขาเรียกว่าสอดรับกับหน้างานจริงของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะมีคลาสที่เรียนพร้อมอุปกรณ์นะคะ ก็คือได้อุปกรณ์ไปเปิดร้านเลย เรียนสตาร์ทอยู่ที่ เจ็ด วัน หรือ จนกว่าจะเป็นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อาจารย์ขอฝากเรื่องของงานสายอาชีพไว้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก้าวเข้ามาในสายอาชีพเนี่ย นับได้แล้วก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ เรามีความรู้สึกเลยว่าในส่วนของเสริมความงามนะคะ อยู่เป็น top five ทุกปีไม่มีตกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากมองหาอาชีพเสริมจากอาชีพหลักที่เรามีอยู่ เผื่ออาชีพเสริมที่เราได้มาทำเนี่ยค่ะ จะกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคตด้วยนะคะ ลงทุนในครั้งนี้ลงทุนแล้วได้ความรู้นะคะ สามารถต่อยอดได้จริงค่ะ ก็จะมีสาขาที่ซอยประเสริฐมนูกิจ สิบเจ็ด นะคะ ชื่อมนตราแห่งความงามค่ะ ที่นู่นเราจะเป็นศาสตร์ในเรื่องของงานสักโหงวเฮ้งแบบเต็มรูปแบบในเรื่องของเชิงลึกค่ะ วิเคราะห์จากเดือนเกิด ปีเกิด ปีจรนะคะ อันนั้นคือเต็มสายมูเลยค่ะ ต้องเชิญที่นู่นเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ ราคาจะไม่ ไม่แพงจนเกินไปนะคะ สามารถจับต้องได้ งานแก้เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ
ค่ะ
นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของงานที่สักไปแล้วมีปัญหาก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของแฟนเพจ ถ้าของงานเรียนนะคะ จะเป็นเพจที่ชื่ออาจารย์พี่หนูแหม่มเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ที่เป็นสถาบันลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าที่ของพี่มนตราก็จะเป็นชื่อว่ามนตราแห่งความงามค่ะ เข้าไปในเพจได้เลยค่ะ
ใครอยากทำสวยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมองหาที่เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะสถาบันของเรารับรองค่ะว่าเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้จริงค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนกันนะคะคือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการที่มีอาชีพเสริมพร้อมที่จะเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตนะคะก็คือสามารถมาเรียนได้นะคะที่สถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งนะคะและถ้าเกิดว่าจะใช้บริการในการสักแบบเต็มรูปแบบนะคะก็สามารถเชิญได้ค่ะที่มนตราแห่งความงามซอยประเสริฐมนุกิจสิบเจ็ดค่ะ
มนตา
ค่ะที่มนตราแห่งความงามนะคะ ถ้าสายมูเตลูนะคะ อยากจะเชิญไปที่นู่นเลยค่ะเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราจะได้ดูดูโหงวเฮ้งเชิงลึกที่เจาะถึงวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีจรแบบครบวงจรเลยค่ะ รับรองถ้าไปที่มนตราแห่งความงามกลับไปปังแน่นอนค่ะ